อร่อยอร่อยอร่อยเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นี่มาทานอะไรคะ
ทำ ไปกินบาร์ดีค่ะ
ซื้อจากที่ไหนคะ
เลือกให้ เซเว่นค่ะ
เซเว่น ปลาดอลลี่สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าแล้วมีสีอะไรอีกคะ
นี่วันกาค่ะ
สีอะไรนะคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้ากับสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองค่ะ
แล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติแบบ
แบบยังไงคะ
หวาน
หวาน อ๋อ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่ชอบไหมคะ
ได้ค่ะ
ชอบค่ะ
เอาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บาย
ย
อร่อยอร่อยอร่อยเลย